โอ้ย มาทุกคนเรามาเล่นเกมเรามาเล่น mod นี้กันเถอะ คุณไม่น่าจะรู้หรอกครับว่าเป็น
มอด
mod อะไร
มอดควายเดนายฟังกิน
เราจะมาเล่น mod ที่มีควายอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ครับ มอดควายมากเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นวันเกิดของคนนี้ด้วยไอ้ girlfriend ยกมือ ทำไมยกหัวเร็วจัง girlfriend เป็นโรคชักกระตุกเหรอ
วันที่ชาติและองค์ราชา
พี่เล่นโหมด normal อยู่เหรอ
มวลประชาอยู่มาพ้นภัย
หรือว่าพี่เล่นโหมด hard เนี่ย hard
ขอดูแล
เหรอ
คุ้มครองด้วยใจ
อืม
นี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย
เราจะท
ไฟ
เปิดไมค์โย
ลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป
ำพี่ผมทำคลิปนี้เสร็จก็ไปนอน
เพื่อนำรักกลับมา
แต่ไม่ได้นอนที่บ้านนะครับ
ต้องใช้เวลาเท่าไหร
ผมจะไปนอนที่สอนอครับทุกคน
โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอเวลาอีกไม่นา น แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำ
จะทำ
อย่างซื่อตรง
ตามสัญญา เอาไม่ใช่เหรอ
ขอแค่เธอจง
เออร้องเพลงผิดขอโทษขอโทษครับ
ไว้ใจ และศรัทธา
คุณลุงตู้
แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
เจอกันที่คอควายนะครับ
อาจจะมีเสียง อ่า อาจจะมีเสียงผมน้องผมพูดนะ โอเคครับ ผมรู้เลยว่าผมเล่นโหมด hard อยู่ แล้วอย่างนั้นคนเราก็เล่นผ่านนั้นมาแล้วก็ โอเคทุกคนเราเล่นผ่านอันนั้นมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก เราไม่เล่นด่านนี้ คือไอเพลงที่สองจะเล่น hard ไม่ได้นะครับ เล่นได้แค่ normal ก็มาเล่นกัน
Three, two, one, go!
ปิดเยอะเลย
ปีผ่านปีเท่าไรที่เราได้ร่วมกันฟันฝ่ามีปัญหาเข้ามาครั้งใหม่เสมอ เธอคือแรงพลังแรงใจให้ฉันสู้เพื่อเธอ ยิ้มจากเธอรู้ไหมคือสุขของฉัน เหนื่อยเท่าไร ยากเท่าไร จับมือกันไว้
ไป
ไปด้วยกัน ยังมั่นคง พร้อมฝ่าฟันยังคงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้ให้เสียอย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความคิดใจของเราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันจึงยั่งยืน
ยังไม่จบ แล้วไม่มีไมค์แล้วกันเนี่ย
ฟ้าตกตามเท่าไรยังมุ่งไปตั้งใจเต็มที่รู้แก่ใจคิดดีไม่เคยสถาน
เฮ้ยมาตอนไหนวะ
ยามตกน้ำไม่ไหลแม้ตกไฟย่อมจะทนผ่านมีความดีเท่านั้นแคล้วคลาดเสมอ เหนื่อยเท่าไร ยากเท่าไร จับมือกันไว้ไปด้วยกัน ยังมั่นคง พร้อมฝ่าฟันยังคงมีศรัทธาไม่ไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความฝันที่ใจของเราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันจึงยั่งยืน เหนื่อยเท่าไร ยากเท่าไร จับมือกันไว้ไปด้วยกัน ยังมั่นคง พร้อมฝ่าฟันยังคงมีศรัทธาไม่หวั่นไหวทำใจให้เป็นเพชรแท้ไม่แพ้อะไรที่อย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความฝันที่ใจของเราต้องการต้องสร้างมันใจกันแค่ยังหาไม่แพ้อะไรสักอย่างวันนี้มีเราเคียงข้างอุปสรรคก็ไร้ความหมายบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความฝันที่ใจของเราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันบทเรียนสอนเราไม่เหมือนในวันวานความฝันที่ใจของเราต้องการต้องสร้างมันด้วยกันจึงยั่งยืน
นั่งเสียงสยาวเลย
โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ มอด มอดลุงตู้นะครับ ก็
มอนตี้นะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปพบกันที่สอนอนะครับทุกคนบ๊ายบาย